ส่งแม่นางอี้เฟยมา ถ้าอยากได้ ก็ข้ามศพข้าไปก่อน ส่งน้องเฟยมา ถ้าอยากได้ ก็เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของ L-Carnitine ใหม่ Coffee ยี่สิบเอ็ด จาก Nature Gift
เอา ครับ ไปเปล่าเดี๋ยวไปส่ง ไปเลย
ไปตายอะเดถ้าไปกับคนเดิมอะ เอา เรียบร้อย นี่คือมอเตอร์ไซค์สำหรับพวกดื่มแล้วชอบขับ ศพไม่เละ ไม่เลอะ เก็บง่าย สะดวก ตบเกียร์สี่ขี่ขึ้นเมนได้เลย พิเศษสำหรับพวกดื่มแล้วชอบขับเท่านั้นนะ